มะละกอต้นสูงๆนะครับ เวลาจะเก็บก็จะลำบากหน่อยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการปลูกมะละกอที่ทำให้มะละกอต้นเตี้ยนะครับ สามารถเก็บได้ง่ายมาแชร์กันครับ
การปลูกมะละกอกิ่งตอนในกระถางครับเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้มะละกอต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็เราสามารถเก็บได้ง่ายนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยมีอยู่สองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการตอนกิ่งมะละกอ
วิธีการทำมะละกอในกระถางนี้ทำยังไงอะครับ
เราก็จะตอนแล้วก็เอามาลงกระถางครับ
นานไหมครับกว่าจะได้ผลอย่างเงี้ยครับ
ก็ประมาณ สักยี่สิบสามสิบวันนี่แหละครับ มันก็จะออกรากแล้วเราก็จะตัดมาลงกระถางครับ
ครับเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูหน่อยครับว่าทำยังไงนะครับผม
ครับ
การตอนมะละกอนี่เราต้องทำไงครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
เราก็จะหาตำแหน่งที่มันใกล้ลูกที่สุดเพื่อจะให้มันเตี้ยลงครับ แล้วเราก็จะ ปาดขึ้นไปครับ เราปาดขึ้นไป ถ้าเรา แล้วเราก็จะใช้ไม้งัด ถ้าเราไม่ใช้ไม้งัดขึ้นก็เราก็จะใช้บากเป็นสอง รอบอย่างนี้นะครับ ให้มัน ปากแผลมันอ้าอยู่ แล้วเราก็จะ ผ่ากระเปาะ ถ้ามีน้ำยาเราก็จะทา ถ้าไม่มีเราก็ไม่ทาครับ
อันนี้ใช้แต่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ครับใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวครับ เราก็จะมาหุ้มแผลครับทีนี้ เราก็จะจัดขุยมะพร้าวให้มันดีพอมันหุ้ม ได้ครับ แล้วเราก็จะ มัด นี่ก็เรียบร้อยครับ ก็รอแต่ ประมาณสักยี่สิบกว่าวันถึงสามสิบวันก็จะตัดมาลงครับ รอออกรากครับ
ถ้ามะละกอออกรากหลังจากนั้นเราต้องทำยังไงครับผม
เราก็จะตัดตรงนี้มาตัดตัดตรงใต้ที่เรา ตอนครับมา เราก็จะมา ตัดเชือกออกแล้วก็จะเอามาลงกระถางแล้วก็เอาดินใส่ครับ มัน
สำหรับดินที่ปลูกมะละกอในกระถางเนี่ยดินต้องใช้อะไรบ้างอะครับ
ก็จะมีแกบดิบแกบดำแล้วก็ ดินครับอย่างละหนึ่งส่วนครับ
กระถางที่ใช้นี่ควรเป็นกระถางขนาดไหนอะครับ
ก็แล้วแต่ครับถ้ามันต้นใหญ่ก็จะเป็น สิบเจ็ดนิ้ว สิบห้านิ้วก็แล้วแต่ครับ
พอเราปลูกไปแล้วเนี่ยนานไหมครับกว่ามะละกอจะเริ่มออกลูกอีกครั้งหนึ่งครับ
มันก็ ไม่นานครับมันก็อีกเดี๋ยวเดียวมันก็จะออกดอกต่อไปอีกครับ
แล้วคุณภาพผลที่ได้ออกมาการปลูกมะละกอในกระถางนี่คุณภาพดีไหมครับ
ดีครับมันก็เหมือนกับต้นแม่ของมันครับมันก็จะได้ลูกที่ถ้าเป็นมะละกอยาวๆมันก็จะได้ลูกยาวๆครับ
แล้วการใส่ปุ๋ยล่ะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรเสริมไหมครับ
ก็ถ้ามันตั้งตัวได้เราตัดมาลงกระถางแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยสิบห้า ต้นละประมาณ สักยี่สิบสามสิบเมตรนี่แหละครับประมาณนี้
ต้องใส่บ่อยไหมครับ
ไม่ครับก็ ประมาณ เดือนหนึ่งครับเราจะใส่ ครับ
แล้วการปลูกในกระถางนี้เราสามารถเก็บลูกได้นานไหมครับ
นานครับ
การปลูกมะละกอในกระถางนะครับ ถ้าดูแลดีๆ ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ปลูกในกระถางใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ เราจะสามารถเก็บลูกได้นานถึง ห้า ปีเลยนะครับ อย่างมะละกอในกระถางนี้นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าคุ้มค่ามากนะครับ